หว่านไปเยอะๆ อันนี้ดินมีความชื้นแล้วนะคะ บ้านเราฝนตกนะคะ ผ้ายางตรงนี้คือผ้ายางที่ น้ำซึมผ่านได้นะคะ อันนี้เป็น สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่ในสวนไม้หอมนะ ไม้กฤษณาของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้ เราจะมาใส่ปุ๋ย ยูรัน นะคะ อันนี้คือปุ๋ยยูเรีย นะคะ นำมาใส่ไม้หอมให้โตไวๆ เดี๋ยวเราไปใส่กันเลยนะคะ เดี๋ยวเราตักปุ๋ยก่อน ปลูกไว้แล้วก็ต้องบำรุงนะจ๊ะ ไปใส่กันเลย มาดูนะจ๊ะว่าเราใส่แบบไหน เราก็จะหว่านเลยนะ เราจะหว่านไปแบบนี้เลย หว่านไปแบบนี้เลย หว่านไปเยอะๆ อันนี้ดินมีความชื้นแล้วนะคะ บ้านเราฝนตกนะคะ ผ้ายางตรงนี้คือผ้ายางที่ น้ำซึมผ่านได้นะคะ อันนี้เป็นผ้าใบคลุมดินนะคะ เราก็จะใส่ข้างๆด้วยนะคะ ใส่ไปกลางๆข้างๆหว่านไปเลยนะคะ หว่านไปเลย เราบำรุงดีเขายิ่งโตเร็วนะคะ ยิ่งโตไว เราอยากให้ ไม้ หอมของเราหรือไม้กฤษณาของเราโตไวเราต้องขยัน นะคะ ต้องลงทุนหน่อยนะคะ ขยันเฉยๆไม่พอนะคะ ต้องลงทุนหน่อย เอาปุ๋ยมาใส่นะคะ ใส่ไปเลย นี่ฝนตกดินมีความชื้นนะคะ ใส่ไปเลยแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราตัดหญ้าแล้วนะ เราตัดหญ้าแล้วเรียบร้อย ใส่แบบนี้เลย หว่านไปแบบนี้เลยค่ะ ไม่ต้องหยอดเป็นต้นหว่านไปเลย เพราะรากเขาออกหากินไกลแล้วนะคะ ให้กินตรงกลางกินด้านข้าง นี่นะคะ หว่านไปเลย ใบเขาถึงไหนรากเขาก็ถึงนั่นแหละค่ะ ถ้าเราเน้นแต่ให้ กินแค่โคนต้น โอกาสที่ไม้หอมหรือไม้กฤษณาของเราจะโค่นก็จะเยอะนะคะ ถ้าเราหว่านอย่างเงี้ยเขาก็จะออกหากินไกลๆได้นะคะ หว่านไปเลยนะคะ จะได้งาม ฝั่งนี้เรายังตัดหญ้าไม่เสร็จนะคะตรงไหนที่เราตัดหญ้ายังไม่เสร็จเรายังไม่หว่าน เราจะทยอยทำนะคะ ดินมีความชื้นแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็ละลายปุ๋ยนะคะ ถ้าดินไม่มีความชื้นนะคะฝนไม่ตก เราจะใส่ได้เหมือนกัน ในการใส่ปุ๋ยนะคะแต่เราจะต้องรดน้ำนะคะเพื่อละลายปุ๋ยนะคะ แต่นี่ของเราเนี่ยคือฝนตกเราก็สามารถที่จะใส่ได้เลย เพราะดินมีความชื้น ยิ่งบำรุงดีบำรุงบ่อยๆนะคะ ต้นไม้ของเรายิ่งโตเร็วนะคะ เนี่ย หว่านไปเลย ถ้า เพื่อนๆท่านใดนะคะ ดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจก็ให้เข้ามาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบคำถามของเพื่อนๆนะคะเกี่ยวกับการดูบำรุงดูแลไม้กฤษณานะคะ แบ่งปันกันค่ะ นี่เราก็มาใส่ปุ๋ย เนี่ยวิธีการใส่ปุ๋ยของเราแบบนี้เลย นะคะ หว่านไปเลย หรือเพื่อนๆท่านใดอยากรู้เทคนิคอะไรดีๆเกี่ยวกับ การดูแลไม้กฤษณาหรืออยากทราบอะไร ถ้า เราสามารถที่จะแบ่งปันความรู้ได้ เราก็ จะมาตอบ คำถามของเพื่อนๆได้เลยเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แชร์เทคนิคดีๆให้เพื่อนๆได้รู้แล้วก็ไปปลูกไปดูแลไม้ของท่านนะคะ นี่นะคะเราก็หว่านแบบนี้เลย ยิ่งบำรุงดีใส่ปุ๋ยถึงต้นไม้ยิ่งโตเร็วนะคะ หว่านไปเลยนะคะแบบนี้เลย ทำงานสวนนะคะจะต้องมีความขยันนะ จะขี้เกียจไม่ได้นะคะถ้าขี้เกียจเมื่อไหร่สวนรกเมื่อนั้น พอสวนรกแล้วเขาก็จะมาแย่งอาหารแย่งปุ๋ยไปจากต้นไม้ที่เราปลูกนะคะ รอบนี้เราใส่ปุ๋ย นะคะ ถ้าฝนแฉะมากเราก็จะไม่ใส่นะคะ ช่วงไหนที่ฝนตกชุกๆเราจะไม่ใส่เราจะใส่ช่วงที่ ฝนตกไม่ชุกนะคะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ใส่ทุก15 วันได้ยิ่งดีนะคะ อันนี้คือปุ๋ยยูเรียนะคะ ถ้าใครมีทุนทรัพย์เยอะนะคะ ก็สามารถที่จะแบบ อัดปุ๋ยอัดอะไรได้เลยนะคะโตเร็วมากนะคะ ยิ่งดูแลดียิ่งโตเร็วนะคะตัดหญ้าใส่ปุ๋ย หน้าแล้งก็รดน้ำนะคะ ยิ่งโตเร็วนะคะโตเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งทำเงินได้เร็วเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ทำไม้กฤษณาไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอว่ารอ 20-30 ปีแล้วนะคะ8 ปีนี่ก็เริ่มกระตุ้นสารแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะทำเงินให้เราได้แล้วนะคะถ้าเราปลูกดูแลแล้วต้นโตเร็วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ เอา